ติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับฝากมวยชอบเหมือนเดิมวันนี้วันอังคารที่ 23 กันยายน 68 นะครับเพชรยินดีร่วมกับพอหลักบุญครับจัดที่นานาชาติอรังสิต10 คู่เหมือนเดิมคู่แรกออกสตาร์ท 6 โมงเย็นนะครับทางหน้าจอช่อง True 24 แล้วก็คู่ขนานกับแอปพลิเคชันพลายทีวีครับ
กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
ติดสังเวียนกับเอกชุมพรคลิปแรกผมขออนุญาตนะครับเพชรศักดา74เพชรเทวดา54กลางปีน้อย 11-8 ปืนกลตั้งอยู่ 5-3 แล้วก็ช่วง2อีก6คู่เพชรอุดร54เพชรวิสิต19เพชรประการ19คฤหาสน์54เพชรมงคล19เพชร25คู่ปิดท้ายตั้งอยู่ 11-8 นะครับ ก็ผมมองไปที่คู่ที่2ของรายการครับเพชรเทวดาส.บุญยรักษ์นะครับ133เมื่อเช้ามา 133.6 ลดไป 0.6 นักชกกตัญญู ชกมวยไปด้วยแล้วก็ดูแลคุณตาไปด้วยแต่ตอนนี้คุณตาได้จากไปแล้วนะครับ สำหรับเพชรเทวดาส.บุญยรักษ์ ก็ ชกมวยเอามาจุนเจือเลี้ยงครอบครัวต่อไป ก็ยังถือว่าเป็นเจ้าของฉายานักชกยอดกตัญญูอยู่นะครับสำหรับเพชรเทวดาเจอกับปกรณ์ชัยเกียรติฉัตรชัย133เมื่อเช้ามา136ลด3ปอนด์เลยนะ สำหรับปกรณ์ชัยนะครับก็หายไปนาน เห็นไปชกอยู่ในไทยไฟท์ลีกผมก็ได้มีโอกาสได้เห็นได้พากย์แกอยู่เหมือนกันนะแล้วครั้งสุดท้ายไปชกอยู่ที่กำแพงเพชร นะครับชนะ M16 ศศิประภายิมเอาไว้ ก่อนหน้านั้นก็ชนะปายัม เซเปรี่ไทยไฟท์ลีกที่ตะวันนานะครับชนะเพชรเมืองโอ่งพัชระยิม19 มกราคม 67ไทยไฟท์ลีกที่ตะวันนา ก็หายหน้าหายตาจาก5ยกในเมืองกรุงไปนานนะครับไปชกต่างจังหวัดบ้างไปชก3ยกบ้าง แล้วก็ดูว่า ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่สำหรับฟอร์มนะครับส่วนเพชรเทวดาเองหลังๆสวยชนะคะแนนพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยพลิกชนะน็อกยก4เสกสรรเล็กมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เพชรเทวดาซ้อมส.บุญยลักษณ์ที่101นะครับ20 ปีลูกหลานจากจังหวัด101น้ำหนักปล่อย67ก็ประเภทครบเครื่อง นอกก็มีเตะต่อยในก็มีป้ายหน้าขวางหน้าส่วนน้ำเงินปกรณ์ชัยก็เตะต่อยแรง นะครับซ้อมอยู่กับอโดงเกียรติฉัตรชัยกำแพงเพชร22 ปีแต่ว่าเจ้าตัวนี่เป็นคนกาฬสินธุ์ซ้อมกำแพงคนกาฬสินธุ์น้ำหนักปล่อย64น้ำหนักปล่อยน้อยกว่าเขาหลวมกว่าเขานะแต่น้ำหนักหน้าตาชั่งมาโอ้ ลด3ปอนด์เลยลด3ปอนด์เลยจะเหนื่อยไหมเนี่ยนะครับคู่นี้ตั้งอยู่ที่ เพชรเทวดา54ดูว่ากระดูก จะเป็นรองเขาชื่อเขาจะมาก่อนนะครับ แต่ซื้อเรื่องของ สภาพร่างกาย ผมดูชั่วโมงนี้เพชรเทวดาเนี่ยสภาพร่างกายเขาจะดีกว่านะ แล้วชกต่อเนื่องกว่า นะครับแล้วชกต่อเนื่องกว่าคู่นี้ก็ซื้อไปที่สภาพร่างกายครับ ต้นๆความหนักความแรงจังหวะเตะต่อยผมดูว่าก็ไม่ได้เป็นรองกันแต่ลูกโดนต่อโดนนี่แหละ ลูกโดนต่อโดนนี่แหละแล้วก็วงในดูว่าป้ายหน้าขวางหน้าซื้อสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ครับ5-4ผมว่าสวยนะไม่ได้ลึกมากนะครับหน้าเข้าไปที่เพชรเทวดาครับ คู่ที่4ของรายการครับคู่เอกช่วงแรกนับน็อกไหมเนี่ย ผมว่ามีโอกาสไม่ครบยก นะครับเพราะว่าเจ้า สั่งรบ แกเป็นประเภทแบบ ถ้าทำเขาไม่น็อกตัวเองก็โดนน็อกอ่ะ เพราะว่าหลังๆแกก็ส่วนใหญ่ 99% ไม่ชนะน็อกก็แพ้น็อกครับคู่นี้เลทอยู่ที่ปืนกล 5-3 เลยปืนกลปอประจักษ์132ช่างได้ 33.2 ลด 1.2 นะครับเจอกับสั่งรบ ลูกพิชิต32พอดีพิกัดปืนกลนี่จะมาแทนนะ จะมาแทนชรันพยัคฆ์3แผ่นดินนะสิ ปืนกลก็ฝีมือครับแข้งขวา ฝีมือแข้งขวา เตะขวา จิ้มขวา แล้วก็แต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบ รูปร่างเสียเปรียบ จะได้เรื่องของการดูความหนักความแรงและเป็นมวยฝีมือแข้งขวาที่วงในนี่ ใครจะตีแกก็ตียากนะ มวยเข่าจะมาตีแกก็ตียากแกมีลูกขวางลูกกดนะครับลูกแข็งแรง ช่วงหลังๆของปืนกลมีชนะเพชร2เลราวัยมวยไทย2มกราคม68ที่สุราษฎร์ธานีนะครับไปชกที่เวทีพี่อาร์มหรือเปล่าเพชรบัญชาเกาะสมุยนะครับแล้วครั้งสุดท้ายก็แพ้ยอดแสนซุปเปอร์โปรสมุย12มีนา68ที่สุราษฎร์ธานีนี่ก็ดูว่าฟอร์มไม่ค่อยต่อเนื่องครั้งสุดท้ายชกไว้มีนานะครับนี่มันเดือนกันยาเข้าไปแล้ว จาก3มาเดือน9นะครับ ดูไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ส่วนน้ำเงิน สั่งรบแดงพนมดงรักหรือว่าลูกพิชิต หรือว่าทอไกลเนตรนี่เขาจะชกบ่อยกว่า นะครับ132อย่างที่เรียนไปว่าเมื่อเช้ามาพอดี รูปร่างดี รูปร่างดีนะครับ นอกได้ในมีในก็เข่าที่เสียบแหลมศอกอันตรายมีลูกโยนเข่า เข่าลอย แพ้น็อกยก3เพชร2เลแพ้น็อกยก3เพชรรุ่งสกเอกวินแพ้คะแนนช้างมงคลเกียรติชยุทธโอ้โห ช่วงหลังมีแต่แพ้คะแนนกับแพ้น็อกนะครับสำหรับสั่งรบแดงพนมดงรัก ปืนกลนี่ซ้อมเพชรยินดีนะครับอายุ23คนภูเก็ตน้ำหนักปล่อย60สั่งรบ ซ้อมมราชภัฏสุรินทร์20ปีคนสุรินทร์ปล่อย59ไม่เคยต่อยกันคู่นี้ โอ้โหเลือกยากนะอีกคนดูว่า ความต่อเนื่องของสภาพร่างกายก็ไม่เท่าไหร่สำหรับปืนกลนะครับ ส่วนสั่งรบเองช่วงหลังๆก็ไม่แพ้น็อก ก็แพ้คะแนน แต่ว่าเป็นมวยในรายการ เลือกยากเลทอยู่ 5-3 ผมขออนุญาตสักคู่แล้วกันกัดฟันลองไปครับอย่างน้อยก็ยาวกว่าเขาใหญ่กว่าเขาแล้วก็เป็นมวยในรายการ แต่คู่นี้เปอร์เซ็นต์เนี่ย แพ้ชนะผมว่า 50-50 นะ แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ว่าชกไม่ครบยกเนี่ย ผมว่า80ขึ้น มีโอกาส80ขึ้นเลยนะครับอ่ะคู่นี้ขออนุญาตกัดฟันลองครับเลทมันแบบว่าเย้ายวนนะพี่เนาะปืนกล 5-3 มันจะมาแทนเขาว่าสิ ช่วงหลังชกไม่ต่อเนื่องด้วยนะครับอ่ะรองไปครับ ซื้อความใหญ่ซื้อความเป็นมวยในรายการของสั่งรบครับ คู่สุดท้ายของรายการเลยคู่เอกช่วง2คู่ที่10นะครับทางพลายทีวีครับคู่นี้ก็ กี่ครั้งแล้วเนี่ย ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมา ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาครับเพชร25 TN Diamond Home นะครับลูกศิษย์ของพี่น้อย102เมื่อเช้ามา103ลดปอนด์หนึ่งครับเจอกับแบงค์แสนกอวุฒิชัย102เมื่อเช้ามา เกินไป 0.7 เพชร25สอพลานทะเลมวยไทย TN Diamond Home ฝีมือครับรายนี้ครับ เล็กแต่ว่าจี๊จ้าแต่วุฒิเยอะหลักเหลี่ยมเชิง IQ มวยนี่ไม่ต้องสืบอยู่แล้วไม่ธรรมดานะครับฝีมือดีหมูเฮงดีแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีครับแพ้อัจฉริยะกออุดร17มิย68ที่รังสิตแพ้ทัพไทยสอเปรมบุตร19สิงหา68ที่รังสิตต้องยอมชั่วโมงนี้ทัพไทยทัพหน้าแกแรงนะครับส่วนน้ำเงินแบงค์แสนกอวุฒิชัยหรือว่ามวยหูทวีศักดิ์เล็กนะครับ นี่ชนะสิงห์ชุมพลแล้วก็ชนะฟ้าสว่างก่อนหน้านั้นน็อกยก4เชี่ยวชาญวอุรชานะครับสำหรับแบงค์แสนเพชร25ซ้อมตอนิยมชัยที่ขอนแก่น14ปีคนขอนแก่นน้ำหนักปล่อย49ผัดแพ้ผัดชนะกันมาเคยเจอกันมา2ครั้งแบงค์แสนซ้อมต่วนเป๋มวยไทยที่อุบล14ปีคนอุบลปล่อย49เท่ากันรูปร่างดีเข่าใน อ่ะคู่นี้ตั้งอยู่ที่เพชร25ประมาณ 11-8 ยังไงก็ตามทรงนะครับ แต่งตัวเล่นกินเอาตังดีกว่าเข้าแดงที่เพชร25ไปก่อนดูรวดเร็วอาวุธเยอะกว่าครับแล้วไปปลายค่อยแต่งตัวที่แบงค์แสนแบงค์แสนจะแซงได้ก็ต้องใช้ความใหญ่ใช้เข่าในแรงปลายครับเข้าแดงแล้วแต่งน้ำเงินครับแต่ถ้าผมออกตัวชอบผมดูหน้ารองนะ11-8 ดูหน้ารองนะครับเพราะว่าช่วงหลังเอง คือต้นๆอึดอัดนิดนึง สำหรับแบงค์แสนนะครับอาจจะช้ากว่าเขาหน่อยฝีมือไปลองเขานิดแต่ว่าพอยืดเยื้อไปแล้วครับจังหวะเข้าใน เข่าแหลม รูปร่างดี นะครับบดเข้าไปเบียดเข้าไปดูว่าวงในแต่วงในนี่แหละมันจะดีกว่าแต่วงนอกจะเสียเปรียบความเร็วเขานะครับก็เป็น2ช้อยให้คุณพี่ทุกท่านไปเลือกเอาเนาะนะครับเข้าแดงแต่งน้ำเงินหรือถ้าผมออกตัวชอบ ถ้าให้ฟันธงผมชอบน้ำเงิน นะครับซื้อความใหญ่ ซื้อเข่าในครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับโดยเฉพาะช่อง TikTok ของเอกชุมพรนะครับ ช่องติดสังเวียนกับเอกชุมพรทาง TikTok นะครับแอดมินหรือว่าทีมงานผู้บริหารก็มีเสื้อแจกอยู่แล้วก็มีมวยหูให้ฟังฟรีด้วยครับขอบพระคุณครับ